ข่าวดีครับพี่น้องอสสสมธนาคารออมสิน ปล่อยให้กู้ วงเงินสูงสุด 30,000 บาทครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ วันนี้หมอชาติแวะไป ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับก็มีข่าวมาแจ้งพี่น้องอสสสมครับ จริงๆแล้วหมอชาติก็ไม่อยากให้พี่น้องได้กู้เงินหรอกนะครับแต่ว่า หลายๆท่านก็อาจจะกู้นอกระบบ แต่ขอให้มากู้ในระบบดีกว่าครับ จะได้ปลอดภัยแล้วก็จะได้ไม่เดือดร้อนนะครับพี่น้องครับ วันนี้ธนาคารออมสินนะครับปล่อยกู้วงเงิน 30,000 บาท นะครับดอกเบี้ย 1.25% ต่อเดือนนะครับ ช่วย ฟื้นฟูหลังวิกฤตโควิด -19 ด้วยสินเชื่อเพื่อคุณนะครับ และสำหรับผู้มีรายได้ประจำ 10,000 บาทขึ้นไปไม่ต้องใช้หลัก ทรัพย์ค้ำประกันนะครับไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับโดยสินเชื่อเพื่อคุณนี้นะครับ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับผู้ที่จะกู้ต้องอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ มีถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอน นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นลูกค้าเก่าของธนาคารออมสินก็ได้นะครับเพื่อเสริม สภาพคล่องในการดำรงชีพฟื้นฟูอาชีพหลังสถานการณ์โควิด -19 นะครับเป็นวัตถุประสงค์ของการกู้ จำนวนเงินที่ให้กู้วงเงินไม่เกินรายละ 30,000 บาทนะครับระยะเวลาใช้คืนครับพี่น้องครับ2 ปีหรือว่า24 งวด นะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ร้อยละ 15 ต่อปีหรือว่า 1.25 ต่อเดือนนะครับ สำหรับหลักประกันการกู้นะครับไม่มีหลักประกันนะครับ การจ่ายสินเชื่อและการชำระสินเชื่อ นะครับ มีการ แบ่งเป็นงวดๆดังต่อไปนี้นะครับถ้ากู้ 30,000 เงินงวดก็ 1,500 บาท กู้ 25,000 เงินงวด 1,210 บาท กู้ 20,000 เงินงวด 970 บาท กู้ 15,000 เงินงวด 730 บาทและกู้ 10,000 บาทเงินงวด 485 บาทต่อเดือนนะครับ การพิจารณาเรื่องสินเชื่อ นะครับ ธนาคารก็จะพิจารณาอนุมัติ โดยจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ไม่น้อยกว่า 30 วัน นะครับแล้วก็แจ้งผลการพิจารณาแล้วก็มาทำสัญญา นะครับ ธนาคารจะแจ้งให้ทราบผ่าน SMS ด้วยนะครับผ่าน SMS เท่านั้นนะครับ เรื่องของการจัดส่งเอกสารอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวธนาคารก็จะติดต่อทางช่องทางที่กำหนดนะครับ หรือว่าพี่น้องจะสอบถามธนาคารก็เบอร์ call center นะครับ1115และ1143อีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ call center 1115และ 43 ระยะเวลาในการดำเนินงานโครงการนะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 หรือว่า จนกว่าจะครบวงเงินตามโครงการนะครับ ใต้ลิงก์นี้ก็ จะมีรายละเอียดนะครับ ใต้คลิปนี้ก็จะมีรายละเอียดมีลิงก์วางให้ท่านได้ไปศึกษานะครับ ลิงก์ธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ พี่น้องสามารถกดลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้เลยแล้วก็วันหลังก็มาตรวจสอบสิทธิ์นะครับว่าธนาคารอนุมัติท่านหรือยังนะครับ สามารถว่ามากรอกข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับก็น่าสนใจมากเป็นการกู้ในระบบนะครับพี่น้องครับ ก็น่าจะเอาไป ต่อยอดไปฟื้นฟู อาชีพของท่านนะครับ ท่านจะมีอาชีพอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเอามาเป็นเอกสารหลักฐานในการแสดงประกอบอาชีพของท่านนะครับเป็นภาพถ่าย นะครับแล้วเป็นการขายของตามเพจขายสินค้าจะขายผ้าไหมจะขายของต่างๆนะครับก็ สามารถที่จะเอามาเป็นเหตุผลในการ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันได้เลยนะครับพี่น้องครับ ลองดูนะครับมาเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ธนาคารออมสินนะครับแล้วก็มาอ่านรายละเอียดแล้วก็ยืนยันข้อตกลงจองสิทธิ์นะครับจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะว่าถ้าธนาคารอนุมัติไหมถ้าอนุมัติเราก็มาดูวันหลังนะครับแล้วก็ค่อยส่งเอกสารตามนะครับก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับวงเงิน 30,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 1.25 ต่อเดือนนะครับก็ เหมาะสำหรับพี่น้องอสสอสมที่จะต้องการเอาไป ฟื้นฟูอาชีพนะครับหลังภาวะวิกฤตโควิด -19 นะครับก็น่าสนใจนะครับสินเชื่อเพื่อคุณจากธนาคารออมสินนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็พี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจกับหมอชาตินะครับที่จะนำ ข่าวสารหรือว่า เรื่องที่น่าสนใจสำหรับพี่น้องอสสอสมมาให้พี่น้องฟังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หมอชาติก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ